ไอ้กองไม่คุยคนเดียวไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยใคร
เอ้ยมีคนตกลงไป
โอ้ยเหี้ยหมอ
มันต้องโดดไปฝั่งนู้นอย่ามาโดดตรงนี้ดิ เออนั่นแหละ เกิดอะไรขึ้นวะ
เจออะไรบอกเลยสิ
บูมป่ะ
เอาเหี้ยลงอีก เดินลงไป
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเรา
ไอ้เจ๊ไอ้เหี้ย
มันอยู่บนเพดานใช่ไหม
เอาตาย กูว่าตายหากันหมดเลยเหี้ย
มันอยู่บนเพดานวะ
กูว่าเราแม่ง
ไม่
ดู
โด
อยู่บนเจ
เออ
โดนอะไรจะวะ
ดโคตรกลาง
ไม่ใช่
แต่มันเหลืออยู่สองคนเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อโดนตะคอ
โดนจกไปต่อหน้าต่อตา
เดือดเดือด
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าย
ใครมาคาบศพอยู่วะเหี้ย
ไอ้กล่อง ไอ้กล่องแม่งโดนแดกไปแล้ว
มึงเข้าใจว่ากูเจออะไรที่กู้วิ่งหนีออกมาไอ้เหี้ย
โอ ย
อะไรอะไร
ไอ้เหี้ย
อะไรอะไร น้อย ทุกคน โล
ออกไปคุณเพน ดึงกลับบ้านไป
โอ้โห ไม่รู้นะกี่คนวะ
เฮ้ย
ตาคนไอ้เหี้ย
กูว่าตอนนั้นมันเป็นเพราะหลุมสังหารคนเลย
ผมมาตรงที่คนโดนฆ่าไปนี่แหละ
กูเสียวเลย
กูเป็นบ้าแล้ว